สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับ วันนี้เราจะมาแก้คลิปอันเก่านะที่ผมเผลอลงลงไปนะครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องหมวกสีม่วงแล้วก็โบสีม่วงครับ ก็ถ้าจะเป็นยังไงงั้นนะครับ ก็ไปดูกันเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมรูปมันนานจังวะ <laughs> เราเล่นครับ ก็ที่ผมคิดไว้ว่ามันอาจจะเป็นของ Shadow Freddy นะครับ ก็เพราะทำไมมันนะครับ ก็ไปดูกันเลย เยี่ยก็ที่คิดว่าทำไมเป็นของ Shadow Freddy เพราะว่าหมวกเนี่ยมันเป็นสีม่วง แล้วถ้าคุณดูสังเกตข้างหลังดีๆ ก็จะเป็นหมวก Freddy โบสีม่วงเหมือนกันครับ เพราะว่าอันนี้คงไม่ใช่ของ Power Guy ครับ เพราะ Power Guy ไม่ได้ใส่สองสองสิ่งอย่างนี้นะฮะ อันนี้เป็นไอเดียมาจากฝรั่งท่านหนึ่งนะครับ ที่ผมไปดูนะ แต่ขอไม่ระบุชื่อและระบุ channel ก็แล้วกันนะครับ ว่าเขาเป็นใครนะครับ ก็หลายคนจะอาจจะมาค้านผมว่าไอ้ Shadow Freddy เนี่ยมันใส่หมวกสีดำนะ เพราะถ้าดูจากภาพนี้แล้วหมวกมันสีดำครับ แต่เท่าที่ผมคิดว่าว่ามันอาจจะเป็นเอ่อการเล่นกลอะไรของสกอตหรือเปล่าที่ทำให้หมวกมันกลายเป็นสีดำแต่มันไม่เป็นสีชมไอ้สีม่วงครับขออภัยก็มันน่าจะเป็นไปได้อยู่นะครับ อันนี้คือฝรั่งบอกมานะ ผมแค่มาทำตาม ก็ ก็อย่างหนึ่งที่คิดว่าเป็นของ Shadow Freddy เพราะว่า Shadow Freddy เนี่ยเป็นตัวสีม่วง และก็เป็นตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ที่ดูเหมือนจะลึกลับและอะไรแบบลึกลับแบบยังไงอะมันไม่ค่อยจะมานะครับ ใน Final Fantasy สามก็ไม่เห็นมันนะฮะก็อาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ตัวเนี่ย Shadow Freddy เนี่ยอาจจะมาในภาคสี่ก็ได้นะครับ เป็นไปได้อยู่นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Shadow Bonnie ก็ได้นะครับ ก็เราไม่สามารถรู้อะไรมากมายเนาะไอ้สกอตเนี่ยมันจะออกภาคสี่ออกมาเท่านั้นครับ ซึ่งรอไปอีกประมาณ สามสี่ เดือนนะ ถึงจะออกนะครับ ก็นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ